I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราไปเที่ยวทรีเยสเต้กันนะคะ ห่างจากเกาะกราโด ถ้านั่งรถบัสไปประมาณ 2 ชั่วโมง แต่วันนี้เราจะนั่งเรือไปค่ะ ไปดูความสวยงามของเมืองทรีเอสเต้กันนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
เช้านี้บรรยากาศดีนะคะ เรือจะออกตอน 10 โมง กำลังเดินไปท่าเรือกันค่ะ
เรือโดยสารลำนี้นะคะ ไปอาเควล่ากราโด
เดี๋ยวเราไปทรีเยสเต้กันนะคะ กำลังรอเรือเทียบท่า เรือกำลังเทียบท่านะคะ เรือลำนี้จะพาเราไปยังเมืองทรีเอสเต้หรืออ่าวทรีเอสเต้ วันนี้เรามีเพื่อนร่วมทางเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งจักรยานที่เขาเอาไปด้วย วันนี้เรือจะออกช้าหน่อยนะคะ เนื่องจากว่ามีเรือฉุกเฉินในการเติมน้ำมันก็จะ delay ไปประมาณ 15 นาที จากเกาะกาโดไปยังอ่าวทรีเอสเต้ใช้เวลาเดินทางโดยเรือนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมง 15 นาที หรือว่ามากกว่านั้นนิดหน่อยนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ เราเริ่มเห็นเรือใบไกลๆแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ไปเห็นเรือลำหนึ่งนะคะ โดดเด่นเป็นตระการตามากๆเลยค่ะ สีเงินทรงสวยมาก ทุกคนในเรือโดยสารก็จะแบบว่าฮือฮาตระการตามากเมื่อเห็นเรือลำนี้นะคะ ซึ่งมันแบบดูทรงแล้วสวยแล้วก็ดูแข็งแรงนะคะ สัมผัสได้ถึงความทรงพลังแล้วก็มีอำนาจของเรือลำนี้นะคะ เราใกล้ถึงแล้วนะคะ ยังไม่กี่นาทีแล้วเราก็เริ่มเห็นเรือสำราญนะคะ จอดเทียบท่าที่อ่าวอยู่ ใหญ่มากนะคะ ดูอลังการมากๆเลยนะคะ อ่าวทรีเอสเต้ เดี๋ยวจะแพลนกล้องให้ดูตั้งแต่ซ้ายเลยนะคะ ซ้ายแล้วก็ย้ายไปทางขวา ว่ากว้างใหญ่อลังการแล้วก็สวยงามขนาดไหน ตรงนี้เป็นทะเลนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นถนนสวยงามจริงๆ แล้วก็จะมีเรือสำราญนะคะ มาจอดเทียบท่าอยู่ใหญ่มากนะคะ น้ำลึกมากๆแน่เลย
เราอยู่ที่ทรีเอสเต้นะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันนะคะว่าบ้านเมืองก็จะสวยงามขนาดไหน ประเทศอิตาลีค่ะ เมืองริมอ่าว ตามมาดูกันนะคะ
เราเดินออกมาจากท่าเรือนะคะ แล้วก็เดินข้ามถนนมานิดนึง เราก็จะเจอบริการ Hop Tour เราสามารถขึ้นรถไปเที่ยวได้เลยนะคะ ถ้าเกิดมีที่ว่าง เรามาทำความรู้จักเมืองทรีเอสเต้กันนิดนึงนะคะ ทรีเอสเต้เป็นที่รู้จักกันในชื่อของอิตาลีนะคะ แล้วก็ภาษาเยอรมันจะเรียกว่าทรีเอสนะคะ เป็นเมืองท่าที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอิตาลี และเป็นเมืองหลักของจังหวัดทรีเอสเต้และแคว้นการปกครองของ Fruili Venezia Giulia ค่ะ ตั้งอยู่บนอ่าวทรีเอสเต้ด้านตะวันออกเฉียงเหนือสุดของทะเลแอดเรียติก เมื่อกี้เขาพาเราขึ้นไปนะคะ ขับขึ้นไปแล้วก็ย้อนกลับมา เราก็จะผ่านท่าเรือยอชต์ท่าเรือเล็กเรือน้อยนะคะ แล้วก็ท่าเรือน้ำลึกด้วย ตึกด้านหน้าเรานะคะ สมัยก่อนเป็นตลาดขายปลานะคะ เป็นที่ประมูลปลา แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นอาคารที่ใช้เป็นศูนย์นิทรรศการอเนกประสงค์ที่จัดกิจกรรมนิทรรศการและกิจกรรมทางวัฒนธรรมต่างๆค่ะ เรามาดูเรือสำราญด้านหน้าเรานะคะ ด้านขวาสุด ใหญ่โตอลังการมากนะคะ เทียบกับตึกอำนวยการข้างๆนะคะ ยังเล็กแบบเทียบไม่ติดเลยอ่ะ ใหญ่โตโคตร ค่าบริการ Hop Tour หรือว่าทัวร์รถบัสเนี่ยเราใช้ไปหรือว่าจ่ายไปประมาณ 17 ยูโรต่อ 1 ท่านนะคะ รวมแล้วก็ 34 ยูโร 2 คน มีจุดชมวิวประมาณ 13 จุดนะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้เรามีเวลาไม่พอก็เลยเลือกแค่ 1 จุดเท่านั้น ภาพที่เห็นนี้ก็คือ พอนเทโรโซที่แกรนด์คาแนลค่ะ นอกจากนั้นแล้วเราก็ใช้บริการ Hop Tour ชมเมืองนะคะ โดยการนำเที่ยวของ Hop Tour พอนเทโรโซนะคะ แกรนด์คาแนล ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองของเบอร์โกนะคะ เตโรซิอาโน ในใจกลางเมืองของทรีเอสเต้ ประมาณครึ่งทางระหว่างสถานีรถไฟและจัตุรัสอูนิตาดิทาเลีย กลองแกรนเป็นองค์ประกอบสำคัญของผังเมืองใหม่ที่นำไปสู่การก่อสร้างเบอร์โกเทเรซิอาโน ทรีเอสเตเป็นเมืองชายทะเลที่สวยงามในอิตาลีริมชายฝั่งทะเลแอดเรียติก ซึ่งอยู่ใกล้กับสโลวาเนีย เมืองนี้ตั้งอยู่อย่างสะดวกสบายตามแนวปริมณฑลของอ่าวทรีเอสเต้ทางตะวันออกเฉียงเหนือของคาบสมุทรบอลข่าน จุดเด่นของเมืองนี้นะคะ เป็นสะพานเชื่อมระหว่างยุโรปตะวันตก กลางและใต้ ผสมผสานระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและยุโรปกลาง ได้อย่างลงตัวและก็น่าสนใจดีทีเดียว อาณาเขตของเมืองส่วนมากจะเป็นเนินเขามองลงมาจะมองเห็นทัศนียภาพของเมืองทรีเอสเต้สวยงามอย่างมากเลย ประชากรของเมืองมีมากกว่า 200,000 คนนะคะ แล้วก็เป็นเมืองนานาชาติมีผู้อพยพจากสโลวาเนีย โรมาเนีย จีน แอฟริกา แอลเบเนีย เซอร์เบีย โครเอเชีย กรีซ เยอรมัน แล้วก็กลุ่มประเทศ CIS ที่มาอาศัยอยู่ ในขณะเดียวกันก็เป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในภูมิภาค โดยมีรายได้สูงสุดและมีอัตราการว่างงานที่ต่ำที่สุดด้วย เรากำลังขับรถผ่านท่าเรือเก่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ สมัยก่อน การเดินทางรอบๆเมืองนักท่องเที่ยวจะได้รับบริการ 2 ประเภทนะคะ ก็คือรถรางและก็รถประจำทาง มีสนามบินนานาชาติอยู่ห่างจากทรีเอสเต้ประมาณ 33 กิโลนะคะ ก็คือสนามบินรอนจีเดลเลจิโอนารี เป็นสนามบินระดับภูมิภาคแห่งเดียวที่ตั้งอยู่ในจังหวัดคอริเซีย มีเที่ยวบินทุกวันจากที่นี่ไปยังเมืองต่างๆในอิตาลีและยุโรป ช่วงหน้าร้อนก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอ่าวทรีเอสเต้มากมายนะคะ สังเกตได้จากระหว่างทางจะมีนักท่องเที่ยวอาบแดดกันเยอะมากๆเลย ตอนนี้เราลงจาก Hop Tour แล้วนะคะ แล้วก็จะเดินต่อไปยังอีกจุดหนึ่งประมาณ 750 เมตร เป็นจุดที่ 10 ซึ่งเป็นไฮไลท์นะคะ ที่มาเที่ยวเมืองทรีเอสเต้แล้วไม่ควรพลาด เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ระหว่างทางเราก็เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดู คือมันสวยงามมากๆจริงๆเลยค่ะ
ดูนะคะนกนางนวล ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่เลยจ้า สวัสดีค่ะทรีเอสเต้ มีนางแบบทุกที่เลยนะคะ
ถึงแล้วค่ะทุกคน ปากทางเข้าจุดชมวิวหมายเลข 10 นะคะ ที่ชื่อว่าคาเซลดีมิรามาเร่ เป็นจุดที่ทุกคนห้ามพลาดนะคะ หากมาเที่ยวทรีเอสเต้ ตามมาดูกันเลยค่ะ เขาบอกว่าเป็นปราสาทที่สวยงามตั้งอยู่บนแหลมที่งดงามของทะเลแอดเรียติก ปราสาทมิรามาเร่เป็นส่วนหนึ่งของสถานที่ท่องเที่ยวหลักของเมืองทรีเอสเต้ ถูกสร้างขึ้นในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 19 ซึ่งเดิมเป็นที่พำนักของราชวงศ์ฮับบวร์ก ซึ่งเป็นชาวออสเตรีย หลังจากนั้นก็ถูกเปลี่ยนผ่านไปเรื่อยๆ ตามกาลและเวลา ปัจจุบันปราสาทแห่งนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเป็นพิพิธภัณฑ์ของรัฐมาตั้งแต่ปีคศ 1955 มีคอลเลกชันงานศิลปะอันล้ำสมัยของมิรามาเร่รวมถึงผลงานของจิตรกรชาวอิตาลี ด้วยเวลาที่จำกัดนะคะ เราไม่สามารถเข้าชมด้านในได้ เราก็เดินชมวิวนะคะ โดยรอบปราสาทแล้วก็บริเวณใกล้เคียง บรรยากาศดีงามมากๆค่ะ พาทุกคนชมวิว 360 องศานะคะ รอบๆเลยสวยงาม เห็นทะเลแอตแลนติกเต็มๆเลยค่ะ ประทับใจมากๆเลย ขอบอก เดี๋ยวเราไปด้านล่างกันนะคะ จะมีทางลงไปชมสวน แล้วก็จะมีสะพานยื่นคล้ายกับแหลมออกไปนอกทะเลด้วยนะคะ เราสามารถมองวิวมายังชายฝั่งได้สวยงามมากๆ จากปลายแหลมนะคะ หรือว่าปลายสะพานเรามองไปยังปราสาทนะคะ สวยงามมากๆค่ะ สีปราสาทสีขาว มีมนต์ขลัง อลังการโรแมนติก วิวสวยมากเลยนะคะ สวยงามจริงๆ รวมถึงนางแบบที่ไม่ได้รับเชิญด้วยนะคะ
ได้ไอติมนะคะ กินไอติม ร้อนๆนะคะ อร่อย
อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆค่ะ
ร้อนๆได้ไอติมค่ะ ทีรามิสุกับโยเกิร์ต สดชื่น สดชื่น สถานีสุดท้ายนะคะของการ hop tour วันนี้ เรามาลงที่เดิมนะคะ และหลังจากนั้นเราก็เดินข้ามไปยังจัตุรัสนะคะ จัตุรัสแห่งนี้นะคะมีชื่อว่า Piazza Unità Italia เป็นจัตุรัสหลักของทรีเอสเต้นะคะ ตั้งอยู่ตรงเชิงเขาซานจิอุสโต บริเวณนี้มีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เข้มงวด และด้านหนึ่งวางอยู่บนอ่าวทรีเอสเต้ ปริมณฑลของจัตุรัสล้อมรอบด้วยพระราชวังอันงดงามและอาคารสาธารณะ มีทั้งน้ำพุแห่งสี่ทวีปด้วยนะคะ ร้านกาแฟและร้านอาหารที่เราไปเมื่อกี้มานะคะ
Trieste Trieste กัด
เป็นร้านอาหารที่มีอายุย้อนไปได้ถึงคศ
สนุกไหม สนุกไหม
1839 ด้วยกันนะคะ ชื่อ คาเฟ่เดคลีสเปกชีค่ะ และเป็นจุดชื่นชมความอลังการของจัตุรัสด้วยนะคะ ถ้าเราอยู่ที่ตรงจัตุรัสนะคะ แล้วก็มองมายังทะเลเราก็จะเห็นท่าเรือน้ำลึก ซึ่งเป็นท่าเรือที่เราลงเรือแล้วก็จะไปขึ้นเรือตอนนี้นะคะ ระหว่างนี้เราก็ชื่นชมบรรยากาศอ่าวทรีเอสเต้นะคะ แล้วก็ท่าเรือน้ำลึกและบริเวณโดยรอบ ระหว่างที่รอเรือจะออกนะคะ ค่ะทุกคนข้างหน้าเรานะคะเป็นจัตุรัสเพียซ่าอูนิต้า อิตาเลียนะคะ แล้วก็ข้างหลังเราก็จะเป็นท่าเรือ
ประติมากรรมที่ท่าเรือนะคะ
เรือออกตอน 17:15 นาทีนะคะ มาจอดเทียบอยู่แล้วนะคะ กลาโดทรีเอสเต้ลำด้านหน้าเรานะคะ ต้องกลับแล้ววันนี้อากาศร้อนมาก ร้อนจริงๆ เรือออกตอน 17:15 นาที
ระหว่างรอเราก็พาทุกท่านเก็บภาพสุดท้ายนะคะ บรรยากาศท่าเรือริมอ่าวทรีเอสเต้ มองไปยังชายฝั่งนะคะ บ้านเมืองก็สวยงามจริงๆ สวยมาก
ค่ะ Trip Trieste จบนะคะ ประทับใจมาก ๆ บ้านเมืองสวยงามมีประวัติศาสตร์ความเป็นมานะคะ แล้วก็เป็นท่าเรือที่ใหญ่และก็สำคัญของเมือง เป็นอ่าวนะคะทรีเอสเต้เป็นอ่าวในประเทศออสเตรีย ประเทศอิตาลีไม่ใช่ออสเตรีย <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ